วันนี้ list ของภาษีนะคะวันที่ 2 เมษายนตามเวลาของสหรัฐเนี่ยก็ออกมาแล้วนะคะยาวเป็นหางว่าวเลยนะท่านผู้ชมแน่นอนหนึ่งในนั้นมีไทยด้วยนะคะจีนเองข้อมูลเช้าวันนี้จากสื่อกบไทม์เนี่ยก็ไม่ได้ให้ความสำคัญมากจนเกินไปนักเป็นข่าวที่2ค่ะข่าวแรกเนี่ยของกบไทม์วันนี้เป็นข่าวที่ไปล้อมเกาะหัวมันก่อนนะคะอันนั้นน่ะสำคัญกว่าเรื่องของภาษีทรัมป์เนี่ยมันสามารถพูดคุยกันได้แล้วก็ให้ความสำคัญเป็นข่าวที่2ในเช้าวันนี้โดยจีนบอกว่าจีนเองเนี่ยเตรียมพร้อมมานานพอสมควรแล้วนะคะแล้วก็ตุนสินค้าเตรียมพร้อมมาตรการเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆมาสักพักใหญ่แล้วจีนเองก็สามารถที่จะดูแลตัวเองได้เตรียมพร้อมตัวเองได้นะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยจีน มีบทวิเคราะห์อยู่ในสื่อกบธรรมก็บอกว่ามันเป็นแค่สินค้าบางประเภทเท่านั้นเองบางอย่างบางกลุ่มเท่านั้นเองนะคะไม่ใช่ทั้งหมดของสินค้าเนี่ยเพราะฉะนั้นจีนเอาอยู่ค่ะจีนสามารถรับมือได้และที่สำคัญตอนนี้ณนาทีนี้ก่อนนะคะจีนยังไม่ได้ตอบโต้อย่างใดนะคะเพราะว่าหลายๆประเทศก็นิ่งนะท่านผู้ชมเลือกที่จะนิ่ง เม็กซิโกหลังบ้านเลยเงี้ยรั้วบ้านติดกันเลยก็เลือกที่จะนิ่งไม่ได้เลือกที่จะตอบโต้นะคะมีแค่บางประเทศเท่านั้นเองที่ออกมาขึงขังนะคะเพราะว่ายิ่งโต้กันไปโต้กันมาเนี่ยภาษีมันก็จะยิ่งสูงแล้วมันก็ไม่จบเนาะจริงๆแล้วเราก็รู้ถึงที่มาที่ไปรู้ถึงต้นทางของสหรัฐว่าทำไมเขาจะต้องดิ้นรนขนาดนี้ 1 เพิ่มรายได้ด้วยการขึ้นภาษีต่างๆทั่วโลกเลยนะคะแล้ว2เนี่ยตัดลดงบประมาณค่ะทั้งกระทรวงศึกษาธิการแล้วก็ล่าสุดเช้านี้เห็นข่าวกระทรวงสาธารณสุขด้วยตัดงบ USAID นะคะตัดงบช่วยเหลือต่างประเทศทั้งหมดเลยเอาไว้ที่จำเป็นจริงๆอย่างเมียนมาอย่างเงี้ย ก็ให้นะคะ สิ่งต่างๆก็ปิดองค์กรต่างๆก็ปิดเอาคนออกลดงบนะคะเพราะว่าหนี้เขาสูงสุดในประวัติการแล้วท่านผู้ชม36ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนะซึ่งทางด้านของอีลอน มัสก์ก็บอกว่าหนี้สูงขนาดนี้สหรัฐสามารถล้มได้เลยนะคะถ้าไม่รีบทำอะไรเนี่ยแหละค่ะที่ทรัมป์อยากได้กรีนแลนด์อยากได้แคนาดาอยากได้ปานามาคืนจากจีนนะคะรีดภาษีทุกๆประเทศเลยก็ด้วยเหตุนี้แหละค่ะเขาเองมีความจำเป็นมากๆสูงสุดเลยนะคะเพราะว่าไบเดนทำเอาไว้เละเทะเลยนะคะสหรัฐในเวลานี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของยูเครนนะคะตอนนี้ทรัมป์เองก็ปลดล็อกการขายของของเพนตากอนด้วยนะคะใครซื้อขายขายมาเลยค่ะ แต่จะไม่เอาตัวเองเข้าไปออกหน้าเพื่อที่จะต้องควักกระเป๋าหน้าใหญ่จ่ายแบบไบเดนเข้าใจไหมคะเหมือนเพิ่งขาย F16 ให้กับฟิลิปปินส์เนี่ย200ล้านบาทนะคะ ขายค่ะขายแต่ว่าให้เข้าไปยุ่งเนี่ยไม่ยุ่งนะคะเหมือนไต้หวันไม่ได้มายุ่งอะไรเลยนะขาย F16V ลำแรกที่เป็นสเปคของเกาะโดยเฉพาะ แค่นี้จีนก็มาล้อมหัวมันแล้วเนาะคือขายเพื่อสร้างรายได้ให้อเมริกาใครซื้อไปแล้วจะไปทำอะไรเรื่องของเขาถูกไหมคะเรามีหน้าที่ขายอย่างเดียวนะคะ ก็เนี่ยค่ะเป็นการหารายได้แต่จะเอาตัวเองลงไปพัวพันแบบที่ผ่านมาเนี่ยทำไม่ทำมีแต่ตัดงบกลาโหมด้วยนะคะในเวลานี้ค่ะก็ เวียดนามโดนภาษีเยอะกว่าเพื่อนอีกประเทศหนึ่งเลยนะคะ ก็เวียดนามเองรีบรีบเลยค่ะรู้งานรีบไปหารัสเซียในเวลานี้นะคะ เมื่อคืนนี้เห็นข่าว เช้านี้เห็นข่าวว่าทางด้านของเวียดนามกำลังอยู่กับลาฟรอฟนะคะรัฐมนตรีต่างประเทศของรัสเซียค่ะ ก็วิ่งไปค้าขายกับรัสเซียนะคะ รอดแน่นอนค่ะอ่ะ ดูของไทยเราแล้วกันนะคะ จะหาทางออกยังไงนะคะ ก็ ตอนนี้ก็ดูตึงๆด้วยนะสหรัฐก็มาขึ้นภาษี แล้วก็จีนนี่จะไปยังไง นะคะเหล็กจะว่ายังไงกันนะคะ
ถึงบอกแล้วว่าทำอะไรอย่ากระตกกระตากให้มันเดือดร้อนสะเทือนไปถึงที่อื่นนะคะทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนนะคะมันจะมองหน้ากันไม่ติดนะคะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็เพิ่งเอาส่งเครื่องบินมารับกลับไปตั้งหลายลำนะคะแล้วก็มาครั้งนี้อีกนะคะ
เดี๋ยวรอดูไทยแล้วกันค่ะว่าจะไปทางไหนนะคะ จะแก้เกมครั้งนี้ยังไง ก็โดนกันหมดทั่วหน้าค่ะทรัมป์เองนะคะ แม้กระทั่งไต้หวันที่บอกว่าจะมาช่วยอุ้มเนี่ย ก็โดนนะคะ ญี่ปุ่นเจ้าหนี้รายใหญ่ของสหรัฐที่สุดนะคะที่ถือครองดอลลาร์มากที่สุดอันดับหนึ่งแทนจีน ก็ยังเจอภาษี เพราะฉะนั้นเวลานี้ทรัมป์ไม่สนหน้าอินหน้าพรหมแล้วนะคะใครที่ค้ากำไรเกินควรนะคะ จากสหรัฐมาอย่างช้านานถึงเวลาที่จะต้องจ่ายคืนให้กับสหรัฐกันบ้างแล้วล่ะค่ะ